เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน ดิฉัน นางพิมพ์ภิรมย์ สีสาโหล่น ตำแหน่งครู ไม่มีวิทยาฐานะ โรงเรียนบ้านแดงหนองแซง อำเภอกุดชุม จังหวัดยโสธร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษายโสธรเขต 2 สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะครุศาสตร์ สาขาวิชาภาษาไทย มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดค่ะ ปฏิบัติหน้าที่ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 และจัดการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 บริบทของโรงเรียนบ้านแดงหนองแซง ตั้งอยู่ที่ตำบลโพนงาม อำเภอกุดชุม จังหวัดยโสธร เป็นโรงเรียนขนาดกลาง ทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนทั้งสิ้น 210 คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 17 คน ซึ่งนักเรียนส่วนใหญ่อาศัยอยู่กับปู่ย่าตายาย ทำให้ขาดการดูแลเอาใจใส่เท่าที่ควร ดิฉันขอนำเสนอสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้ดังต่อไปนี้ค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 อยู่ในช่วงวัยที่ชอบเล่นสนุกสนานในด้านพฤติกรรม ยังขาดสมาธิในการเรียน อยู่นิ่งไม่ได้ ชอบการเรียนรู้ที่ได้ลงมือปฏิบัติ เช่นการเล่นเกม เล่าเรื่องตลก การแสดงท่าทางต่างๆ จึงจะให้ความสนใจในการเรียน และในด้านการเรียนรู้พบว่า ผู้เรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ที่เริ่มขึ้นมาจากชั้นอนุบาล เนื้อหาและคำศัพท์ที่เพิ่มความยากมากขึ้น ซึ่งปัญหาที่พบคือ ผู้เรียนยังจดจำพยัญชนะและสระไม่ได้ ยังขาดความเข้าใจเกี่ยวกับสระในภาษาไทย โดยเฉพาะคำศัพท์ที่มีสระเปลี่ยนรูป ดังนั้นผู้เรียนจะเกิดความสับสนในเรื่องของการอ่านและการเขียน ก็จะส่งผลไปถึงการเขียนผิดด้วย ซึ่งนอกจากจะส่งผลต่อในรายวิชาภาษาไทยแล้ว ยังส่งผลต่อในรายวิชาอื่นๆ เพราะการเรียนรู้ในทุกวิชาล้วนต้องใช้ทักษะการอ่านและเขียนเป็นพื้นฐานค่ะ จากสภาพปัญหาดังกล่าว ดิฉันได้เข้าร่วมประชุม PLC กับครูหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย และครูผู้สอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 แลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการจัดการเรียนรู้ และหาแนวทางพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โดยการนำเกมมาจัดบูรณาการในกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อกระตุ้นให้ผู้เรียนสนใจการเรียนรู้ มีส่วนร่วมในการเรียนรู้ ภายใต้บรรยากาศที่ท้าทายและสนุกสนาน โดยดิฉันได้จัดทำแผนการเรียนรู้เรื่องสระอะหรรษา โดยมีกระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning ที่ให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริงด้วยตนเอง และสอดแทรกการเล่นเกมเข้ามาในบทเรียน โดยกระบวนการเรียนรู้จะเน้นให้ผู้เรียนเรียนรู้แบบเป็นกลุ่ม จากผู้เรียนมีความสามารถที่แตกต่างกัน ในแต่ละกลุ่มนั้นก็จะมีผู้เรียนที่เรียนเก่ง กลาง และอ่อน เพื่อช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ดิฉันได้จัดกระบวนการเรียนรู้แบบ 5 ขั้นดังต่อไปนี้ค่ะ ขั้นที่ 1 กระตุ้นความคิดให้อยากเรียนรู้ ก็จะให้ผู้เรียนได้ร้องเพลงมานะมานี พร้อมปรบมือและปรบตักไปด้วย เป็นการเตรียมความพร้อมก่อนเข้าสู่บทเรียน ครูจะพาผู้เรียนทบทวนเกี่ยวกับสระอะที่ไม่มีตัวสะกดจากชั่วโมงที่แล้ว และให้ผู้เรียนได้เล่นเกมตะกร้านี้มีอะไร ครูชวนให้ผู้เรียนสังเกตคำที่ติดไว้บนกระดาน และถามผู้เรียนว่าในแต่ละคำมีอะไรที่เหมือนกัน เพื่อกระตุ้นความสนใจให้ผู้เรียนอยากเรียนก่อนเข้าสู่บทเรียน ขั้นที่ 2 แสวงหาความรู้และฝึกปฏิบัติ ครูและผู้เรียนร่วมสนทนาเรื่องสระอะมีตัวสะกด ครูอธิบายองค์ประกอบของคำสระอะมีตัวสะกด โดยจะใช้เทคนิคสีเข้ามาช่วย พยัญชนะแทนด้วยตัวสีดำ สระแทนด้วยตัวสีแดง ตัวสะกดแทนด้วยตัวสีน้ำเงิน และให้ผู้เรียนมีความเข้าใจและมองเห็นภาพที่ชัดเจนยิ่งขึ้น และให้ผู้เรียนได้ฝึกอ่านคำสระอะเมื่อมีตัวสะกดค่ะ เมื่อผู้เรียนมีองค์ความรู้แล้วที่จะเข้าสู่ขั้นที่ 3 ขั้นที่ 3 ก็คือ ขั้นลงมือปฏิบัติและสะท้อนความคิด ผู้เรียนก็จะได้เล่นเกม กิจกรรมที่ 1 เกมเติมคำหรรษาพาสนุก ครูแนะนำกฎกติกาในการเล่นเกม ก็จะให้ผู้เรียนได้คัดเลือกตัวแทน ออกมาเติมคำจากบัตรคำที่ครูติดไว้บนกระดาน ก็จะพบว่าผู้เรียนมีความสนใจในการเรียน และมีความสุขสนุกสนาน ครูและผู้เรียนร่วมกันตรวจสอบความถูกต้องของคำค่ะ กิจกรรมที่ 2 เกมเรียงร้อยถ้อยคำ ครูแนะนำกติกาการเล่นเกม โดยให้ประธานกลุ่มออกมารับตะกร้าบัตรคำ ให้ผู้เรียนแต่ละกลุ่มช่วยกันเรียงคำให้เป็นประโยคให้ถูกต้อง โดยครูจะเปิดเพลง ถ้าเพลงหยุดก็คือหมดเวลา จากนั้นให้ผู้เรียนแต่ละกลุ่มเลือกประโยคมาหนึ่งประโยค เพื่อออกมานำเสนอหน้าชั้นเรียน ครูและผู้เรียนร่วมกันตรวจสอบความถูกต้อง โดยการเล่นเกมทุกครั้งได้มีการเสริมแรงให้กับผู้เรียนในการกล่าวคำชื่นชม และให้ไม้การ์ตูนเพื่อสะสมดาวคนเก่ง ทำให้ผู้เรียนมีแรงจูงใจในการเรียน และมีความกระตือรือร้นที่จะเรียนมากยิ่งขึ้น ขั้นที่ 4 สื่อสารการปฏิบัติ ครูให้ผู้เรียนร่วมกันสรุปบทเรียนเกี่ยวกับสระอะมีตัวสะกด โดยการสอบถามผู้เรียนเกี่ยวกับเรื่องที่เรียน เพื่อตรวจสอบความเข้าใจในบทเรียนค่ะ ขั้นที่ 5 ปรับประยุกต์ให้ใช้ความรู้และเผยแพร่ ครูให้ผู้เรียนทำใบงาน เรื่องสระอะมีตัวสะกด และได้มอบหมายให้ผู้เรียนได้ทบทวนบทเรียน โดยการฝึกอ่านคำ ส่วนผลลัพธ์ภายหลังการเรียนรู้ พฤติกรรมจากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน การนำเกมเข้ามาใช้ ส่งผลให้ผู้เรียนมีสมาธิในการเรียนเพิ่มมากขึ้น มีความสนใจในบทเรียน สนุกสนาน มีความสุขในการเรียน และพบว่าผู้เรียนมีทักษะการอ่านจากการประเมินการอ่านรายบุคคล ผ่านเกณฑ์ร้อยละ 80 รวมถึงผู้เรียนมีทักษะการเขียนจากการทำแบบทดสอบการเขียนร้อยละ 80 ผู้เรียนมีการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และมีสมรรถนะที่สำคัญผ่านเกณฑ์การประเมิน ทั้งนี้เมื่อผู้เรียนมีทักษะการอ่าน การเขียนแล้ว ก็จะทำให้ผู้เรียนมีพื้นฐานที่สามารถไปเรียนในรายวิชาภาษาไทย แล้วเรียนในรายวิชาอื่นๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้น ดิฉันขอจบการนำเสนอ ขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ